วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพืชดอกนะคะ ว่าพืชดอกอะค่ะ มีโครงสร้างลักษณะยังไงบ้างนะคะ ที่มีส่วนช่วยเนาะในการที่ทำให้มันสืบพันธุ์ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะกันในเรื่องของ โครงสร้างของ พืชดอกเนาะที่ มีส่วนช่วยในการขยาย หรือว่าถ่ายละอองเรณูให้กับ ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีรูปหนูเห็นหน้าจอขึ้นไหม หน้าจอเป็นช่องสีเหลืองๆหนูเห็นไหม
ครับ
เห็นเนาะ เหมือนเดิมเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูเนี่ยเลือกตัวเลขที่หนูชื่นชอบเนาะจากนั้นคุณครูก็จะเปิดแผ่นป้ายทีละแผ่นป้ายนะคะแล้วให้หนูเดาว่าให้หนูตอบนี่แหละว่า ภาพข้างหลังเนี่ยมันเป็นพืชดอกมันเป็นพืชอะไรมีชื่อว่าอะไรเนาะ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค หมายเลขแรก เลือกเลยหนูจะเอาหมายเลขอะไร
7ครับ7
7ตอบได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้ก็ ให้อีก2หมายเลขอะ หมายเลขอะไรอีก
ห้าครับ
5ตอบได้ยังว่ามันคืออะไร มันจะอยู่ที่บริเวณแหล่งน้ำ
ดอกบัวเหรอครับ
ไม่ใช่ ให้อีกหมายเลขหนึ่ง
ดอกอัญชันแล้วครับ
ไม่ใช่ ให้อีกหมายเลขหนึ่ง
6ครับ6 6
6 6มันจะลอยอยู่บนผิวน้ำ ไม่รู้จริงเหรอ
คือดอกไม้เหรอครับ
อันนี้คือดอกของมันใช่แต่ว่ามันอาจจะอยู่บนผิวน้ำขึ้นต้นด้วยคำว่าผัก
ผักตบชวาหรือเปล่าครับ
ผักตบชวาเหรอคะ
โอเค ถูกต้องเก่งมากๆนะคะก็คือผักตบชวาเนี่ยคุณครูใบ้ให้สุดยอดแล้วนะเนาะ ก็คือผักตบชวานั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่า ผักตบชวาเนี่ยค่ะ ที่มันแพร่พันธุ์เต็มพื้นน้ำเนี่ยค่ะมันส่งผลกระทบต่อ สิ่งแวดล้อมไหม ลองยกตัวอย่างสิ
พบครับ
ครบครับ
เช่น
ถ้ามันเน่าถ้ามันเน่าหรือตายมันจะทำให้น้ำเสียครับ
ถูกต้องเนาะเก่งมากๆเนาะผักตบชวานะคะ มันจะเป็นพืชผักที่แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเนาะเพิ่มจำนวนได้มากในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ซึ่งผักตบชวานะคะ มันเพิ่มจำนวนได้อย่างไรเนาะใครรู้บ้าง ผักตบชวา มันเพิ่มจำนวนได้อย่างไร
มันเป็น ละอองเรนูเหรอครับ
อ๋อมีละอองเรนูไม่มีถูกไม่มีผิด อันนี้คือความรู้เดิมของหนูเนาะ ความรู้ความเข้าใจเดิมของหนูนะคะ ก็เกือบถูกแล้วนะเนาะ ก็คือนะคะ ผักตบชวาเนาะ ที่มันสามารถแพร่พันธุ์ได้เร็วเนาะ สมมุติเนี่ย หนูเอาผักตบชวาต้นหนึ่งเนี่ยไปโยน ทิ้งเนาะ ไปโยนไว้ที่น้ำแหล่งน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะใช้เวลา คือแบบ ไม่ถึงเดือนอ่ะ มันก็จะแพร่พันธุ์เต็มสระน้ำเลยนะคะ เพราะอะไรเนาะ เพราะว่าผักตบชวาค่ะ มันสามารถสร้างเมล็ดของมันได้เนาะ ไอ้ที่ดอกสีม่วงๆที่อยู่ในนี้ค่ะเนาะ มันก็จะสามารถสร้างเมล็ดเป็นจำนวนมหาศาลเนาะ แล้วก็เมล็ดนั้นนะคะ ก็จะงอกแล้วก็เจริญเติบโตได้ในเวลาไม่กี่วัน อีกอันนึงนะคะ ก็คือ มันสามารถแตกต้นใหม่ออกจากต้นเดิมได้เนาะ ผักตบชวาค่ะ มันไม่ได้อยู่เป็นต้นเดียวๆเนาะ ถ้าหนูเคยเห็นก็คือ มันจะเป็นคล้ายๆลักษณะกอเลยเนาะหนึ่งกอของมันก็จะมีหลายๆต้นเนาะ ซึ่งหนึ่งต้นของมันนะคะ มันก็สามารถแตกเป็นต้นใหม่ออกจากลำต้นเดิมได้เห็นไหม แล้วลำต้นใหม่ค่ะ มันก็จะไปแตกหน่อออกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะ มัน ก็เลยเป็นสาเหตุเนาะที่ทำให้ผักตบชวาค่ะ สามารถ แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดปัญหากับแหล่งน้ำเนาะ รวมถึงถ้ามันเป็นแบบคลองที่เขาเอาใช้แบบสัญจรเนาะ ก็จะเป็นกีดขวางทางสัญจรทางน้ำเนาะ ทางเรือด้วยนะคะ ซึ่งการที่ผักตบชวานะคะ มันแพร่พันธุ์เนาะ มันแพร่พันธุ์ได้จำนวนมหาศาลอันนี้ค่ะ มันก็ถือว่ามันเป็นการดำรงชีวิตของมันนะเนาะ อย่างหนึ่งเพราะว่าการสืบพันธุ์เนาะเขาเรียกว่าการสืบพันธุ์นั่นแหละนะคะ ก็เป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้พืชสามารถดำรง พันธุ์ไว้ได้ เราก็เหมือนกัน มนุษย์เราก็เหมือนกัน ก็มีการสืบพันธุ์เพื่ออะไรเนาะ เพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ของเราไว้ แต่ว่าบังเอิญว่าผักตบชวาค่ะ มันแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเกินไปเนาะ แล้วก็มันส่งผลกระทบถึงปัญหาแหล่งน้ำเยอะนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ พืชนะคะก็จะต้องมีการสืบพันธุ์ นะคะเพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ไว้เนาะซึ่งอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชอะค่ะ เนาะก็คือดอกนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของดอกซิว่ามันมีอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์เนาะ เรื่องที่หนึ่งนะคะที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือโครงสร้างของดอกเนาะที่มีส่วนทำให้เกิดการถ่ายเรนูการถ่ายเรนูคืออะไรเนาะการถ่ายเรนูก็คือเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ของ พืชดอกนั่นเองนะคะ ซึ่งในการดำรงชีวิตของพืชอะค่ะการสืบพันธุ์เนาะเป็นกระบวนการที่สำคัญนะคะที่ทำให้พืชเนาะสามารถดำรงพันธุ์อยู่ไว้ได้เนาะถ้าพืชไหนเนี่ยไม่สามารถสืบพันธุ์ได้พืชนั้นก็จะสูญพันธุ์และหายไปเหมือนกันสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้เนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีจำนวนน้อยลงนะคะแล้วก็ ไม่สามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้เนาะสิ่งมีชีวิตพวกนั้นอ่ะก็จะสูญพันธุ์แล้วก็หายไปจากโลกใบนี้เนาะ เรามาดูนะคะโครงสร้างหลักๆที่หนูควรรู้นะเอาที่สำคัญสำคัญที่หนูควรรู้นะคะของดอกเนาะ จำไว้ว่าดอกนะคะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชนะคะดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชเนาะซึ่งภายในดอกก็จะมีส่วนประกอบอยู่ดังนี้นะคะ อันที่หนึ่ง ที่หนูควรจะรู้ก็คือเกสรเพศผู้ นะคะเกสรเพศผู้อะค่ะ มีหน้าที่อะไรนะคะมีหน้าที่ก็คือสร้างเซลล์สืบพันธุ์ให้กับเพศผู้เนาะ แล้วในเกสรเพศผู้มีอะไรบ้างโครงสร้างหลักๆอันนี้ก็คืออับเรนูนะคะไอ้สีส้มๆเนาะลักษณะคล้ายๆเป็นกระเปาะนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอับเรนูภายในอับเรนูนะคะก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้อยู่นะคะซึ่งเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้อะค่ะเราเรียกว่า เรนูเนาะเรนูดังนั้นอับเรนูก็คือมีเรนูอยู่ข้างในเนาะ ต่อไปนะคะไอ้ที่มันเป็นก้านสีเขียวๆชูขึ้นมาตรงนี้ค่ะเนาะเขาเรียกว่าก้านชูอับเรนูนั่นเองนะคะ อันนี้คือเกสรเพศผู้นะคะดังนั้นเกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนาะ แล้ว องค์ประกอบมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือมีอับเรนูกับมีก้านชูอับเรนูนะคะ ต่อไปเนาะพืชบางชนิดอะค่ะมันก็จะมีทั้งเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย อยู่ในดอกเดียวกันเนาะเช่นดอกชบาอันนี้คือดอกชบาที่คุณครูยกตัวอย่าง ให้หนูดูนะคะอันนี้เป็นดอกสมบูรณ์เพศก็คือมีทั้งเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะ เกสรเพศเมีย มีหน้าที่อะไรเนาะก็คือสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นแหละเนาะ อ่ะ ก็จะมียอดเกสรเพศเมียอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ดูนะคะ ลักษณะของมันเนาะ เกสรเพศผู้เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ต่ำกว่าเกสรเพศเมียนะคะ เพราะอะไรเนาะ เพราะว่านะคะ เวลาที่ อับเรนูอะค่ะ มันแก่แล้วเนี่ย มันจะแตกออกเนาะ มันจะแตกออก เมื่อมันแตกออกปุ๊บ เรนูที่มันอยู่ข้างในค่ะ ก็จะฟุ้งกระจายไปตามทั่วอากาศเลยเนาะ จากนั้นเนี่ย เมื่อลมพัดมาปุ๊บเนี่ยค่ะ เรนูพวกนี้ค่ะ มันก็จะลอย มาติดอยู่ที่ยอดเกสรเพศเมียเนาะ ซึ่งบนยอดเกสรเพศเมียตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีสารหนืดๆอยู่ เอาไว้คอยดักจับเรนูไว้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อจากยอดเกสรเพศเมียก็จะเป็นก้านเกสรเพศเมียเนาะ อยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ เกสรเพศเมียนะคะ องค์ประกอบมีอยู่2องค์ประกอบหลักๆ ก็คือมียอดกับมีก้าน จำไว้แบบนี้ เนาะ ถ้าเกสรเพศเมียมียอดเกสรเพศเมียกับมีก้านของเกสรเพศเมียนะคะ ต่อไป อันนี้ถ้าใคร มีดอกอยู่กับตัวเนาะ ใครเตรียมดอกมาแล้วหนูสังเกตง่ายๆเลย กลีบดอกนะคะ กลีบดอกเนี่ยก็จะมีสีสัน แต่ละดอกก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ กลีบดอกมีสีสันนะคะ แต่ ก็จะมีกลีบเลี้ยง นะคะ ถ้ามันเป็นกลีบเลี้ยงอะค่ะ ส่วนใหญ่จะมีสีเขียวนะคะ บางทีอะ คือถ้าหนูมีดอกอยู่กับมือหนูสังเกตดูได้เลยนะคะ ถ้ามันเป็นกลีบดอก มันจะเป็นสีแดง สีเหลือง แล้วแต่สีของดอกเนาะ แล้วกลีบเลี้ยงหนูจะแยกยังไงนะคะ กลีบเลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแผ่นเล็กๆ สีเขียวเนาะ อยู่ข้างใต้กลีบดอกนะคะ แล้วก็รังไข่เนาะ ที่จริงเราต้องได้ผ่าดูเนาะ ถ้า เราผ่าดูเนี่ย เราจะเห็นเป็น รังไข่ของ ดอกนะคะ ซึ่งในรังไข่อะค่ะ ก็จะมี ออวุ้นอยู่เนาะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งนะคะ พวกนี้ค่ะ ก็จะ มี ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนาะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการถ่ายเรนูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนใน คาบถัดไปเนาะ เดี๋ยววันนี้เราเรียนเกี่ยวกับโครงสร้าง ของ พืชดอกเนาะ ที่มันมีส่วนช่วยในการถ่ายเรนูก่อนเนาะ ดังนั้นนะคะ หนูต้องเข้าใจคำว่า ถ่ายเรนูก่อนเนาะ การถ่ายเรนูเนี่ยค่ะ มันก็คือ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ อย่างหนึ่งของพืชดอกนั่นเองนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายก็คือฐานรองดอกเนาะ ฐานรองดอกก็จะอยู่ข้างล่างสุดเลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะอันนี้คือโครงสร้างของ พืชดอกนะคะ ซึ่งโครงสร้างพวกนี้ค่ะนะคะมันก็จะมีส่วนช่วยเนาะในการที่จะทำให้การถ่ายละอองเรณูของพืชนะคะเกิดได้แบบสมบูรณ์นะคะ ซึ่งการถ่ายเรณูค่ะมันก็จะเป็นการ เคลื่อนย้ายเรณูจากอับเรณูไปยังยอดเกสรเพศเมียนั่นเองที่คุณครูบอกนั่นเองนะคะก็คือที่ครูบอกไปเมื่อกี้เนาะอับเรณูที่อยู่ข้างในเนี้ยค่ะเนาะที่คุณครูวงกลมไปเนี่ยค่ะข้างในบรรจุเรณูไว้อยู่เนาะซึ่งเรณูเนี่ยค่ะมันก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันแก่เต็มที่แล้วมันจะแตกถ้ามันแตกออกมาปุ๊บมันก็จะกระจายไปทั่วอากาศลมก็จะพัดมันไปตกยังยอดเกสรเพศเมียตรงนี้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าการถ่ายเรณูเนาะแล้วมันก็จะเกิดการสืบพันธุ์เนาะซึ่งเดี๋ยวกระบวนการสืบพันธุ์ของดอกเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะดังนั้นเนาะ อันที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะอันที่หนึ่งโครงสร้างของพืชดอกอันที่หนึ่งที่หนูควรรู้แล้วก็ควรจำไว้นะคะก็คือ กลีบเลี้ยง เนาะ กลีบเลี้ยงจะเป็นสีเขียวเหมือนกับใบของพืชดอกเนาะจะอยู่ข้างล่างนะคะ ป้องกันอันตรายหรือห่อหุ้มดอกที่มันตูมอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกมันยังไม่บานเนาะก็จะมีกลีบเลี้ยงคอยหุ้มมันไว้เพื่อป้องกันอันตรายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดอกบานแล้วปุ๊บกลีบเลี้ยงก็จะอยู่ข้างล่างสุดนะคะ เนี่ยเห็นไหมหนูเห็นรูปไหมคะถ้าเป็นดอกกุหลาบอันเนี้ยกลีบเลี้ยงหนูดูง่ายๆเลยนะคะดอกเป็นสีแดงเนาะหนูก็ดูข้างล่างของกลีบดอกเนาะมันก็จะมีเป็นสีเขียวอยู่รองอยู่เนาะ เขาเรียกว่ากลีบเลี้ยงนั่นเองนะคะ ต่อไปกลีบดอกเนี่ยกลีบดอกเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะมีสีต่างๆเนาะใช้ในการล่อแมลงเนาะ แล้วก็ เพื่อที่จะช่วยในการสืบพันธุ์ด้วยนะคะ อันนี้หนูก็น่าจะแยกได้อยู่เนาะกลีบดอก แล้วก็เกสรเพศผู้เนาะ เกสรเพศผู้ก็จะประกอบไปด้วยอับเรณูเนาะเนี่ยถ้าหนูเห็นรูปนะคะ ถ้าของจริงมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ อับเรณูนะคะมันจะคล้ายๆกระป๋องเนาะ แล้วก็ก้านชูอับเรณูนะคะ จะอยู่ตรงนี้อับเรณู ก้านมันก็จะอยู่ต่อจากอับเรณู เนาะ ถัดไปอันสุดท้าย4ส่วนที่หนูควรจะจำเนาะที่คุณครูสรุปเนาะ4ส่วนนะคะก็คือเกสรเพศเมียเนาะถ้าเกสรเพศเมียก็จะมียอดของเกสรเพศเมียเนาะก็อยู่ข้างบนสุดแล้วก็จะมีก้านของมันอันนี้ก็จะเป็นยอด แล้วก็จะมีก้านเกสรเพศเมียนะคะ แล้วก็จะมีรังไข่ เนาะอยู่ข้างล่างสุดนะคะ ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนาะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคุณครู จะถามหนูแล้วก็หนูตอบนะ อ่ะ ส่วนประกอบของพืชดอกเนาะ มีอะไรบ้างนะมีเกสรอะไรบ้างนะ ส่วนประกอบของพืชดอกมีเกสรอะไรบ้างนะ
เกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมีย
ถูกต้องเนาะมีเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียนะคะเกสรเพศผู้ก็เอาไว้สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เกสรเพศเมียก็เอาไว้สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนาะแล้วภายในเกสรเพศผู้เนาะโครงสร้างส่วนประกอบของเกสรเพศผู้ก็จะมีอะไรนะ อับอะไรนะ
อับเรณู
อับ
อับเรนูกับอะไรนะ
ละอองเรณู
ละอองเรนูก็จะอยู่ข้างในอับเรนูเนาะ แล้วต่อจากอับเรนูลงไป
ก้านชูอับเรณู
ฮะ
ก้านชูอับเรณู
ถูกต้องก็คือก้านชูอับเรนูเนาะ ต่อไปเนาะส่วนที่สองที่สำคัญเนาะก็คือเกสรเพศเมียหนูบอกไปเมื่อกี้ละข้างบนสุดของเกสรเพศเมียเรียกว่าอะไรนะ ข้างบนสุดเลย ข้างบนสุด ข้างบนข้างบนเราเรียกอะไรนะขึ้นต้นด้วยยอยักษ์
ยอดเกสรเพศเมียครับ
<laughs> ถูกต้องยอดเกสรเพศเมีย อ่ะแล้วถัดจากยอดเกสรเพศเมียเป็นอะไร ถัดจากยอดเกสรเพศเมียเป็นอะไรคะ
ห้าเกสรเพศเมียครับ
ฮะ เมื่อกี้มีคนตอบหรือเปล่า
ก้านเกสรเพศเมีย
ถูกต้องนะคะเก่งมากๆเนาะอ่ะ อันนี้เนาะก็คือ ส่วนที่หนึ่ง นะคะอันนี้ก็คือส่วนที่สองที่สำคัญเนาะ ต่อไป ถัดที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร สีสวย
กลีบดอก
ถูกต้องก็คือกีบดอกเนาะอ่ะถัดจากกีบดอกเป็นอะไรนะ
กลีบเลี้ยง
ถูกต้องกีบเลี้ยงนะคะ เนาะแล้วก็ ถัดจากกลีบเลี้ยงก็จะเป็นฐานรองดอกนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้คุณครูลืมพูดเนาะไอเกสรเพศเมียเนาะ มันก็จะมีที่หนูควรรู้เนาะก็จะมียอดเกสรเพศเมียก้านเกสรเพศเมียแล้วก็มีรังไข่เนาะ อ่ะที่หนูพูดไปเมื่อกี้นะคะอ่ะที่คุณครูถามเนาะเก่งมากเนาะตอบได้นะคะ ซึ่งโครงสร้างพวกนี้ค่ะนะคะ มันก็จะเป็นโครงสร้างนะคะที่จะช่วยเนาะในการถ่ายเรณูให้กับ พืชดอกนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ เราเรียนถึงแค่เรื่องนี้เนาะ แค่นั้นนะคะ อ่ะงั้น งานวันนี้นะคะ เดี๋ยว คุณครูเนาะจะส่งลิงก์ใบงานนะคะใน worksheet ส่งไปให้หนูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หนูก็ทำ เหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้หนูเนาะแล้วก็เดี๋ยวหนูเข้าไปทำให้เรียบร้อยนะคะ เป็นใบงานที่ 4.1 เนาะโครงสร้างของพืชดอกนะคะ ใน worksheet นะคะ อ่ะ วันนี้วันที่ 13พร้อมพงษ์
มาครับ
เดชบดินทร์
มาครับ
พลอย
มาค่ะ
ธีรพัฒน์
มาครับ
คุณานนท์
มาครับ
เกวลิน
มาค่ะ
ปิยดา
มาค่ะ
กันตพัฒน์
มาครับ
สาชุกร
มาครับ
โอ้ย
<laughs> มาครับ
เรื่องที่เรียนในวันนี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยนะคะ เนาะ มีไหม ถ้าไม่มีคุณครูจะแค่นี้แล้วนะ จะปล่อยให้ สาชุกรไปนอนละ
ครับ
<laughs> อะไร อ่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ